พี่ไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
อะไรอ่ะ
พี่อยากได้ไม้พี่ว่าไม้พี่ลั่น
ไม่สนุกเลยเป็นคนไม่ตลกแล้วเนี่ย ตาเดียวตาเดียวอะ
อ่ะ ไม่เอา
ตาเดียวตาเดียว
ซื้อล้อพี่ดิเดี๋ยวพี่ไปเล่นดอก
พูดเองนะ
ได้
อ้าว พูดแล้วนะ
บอก
ได้
ไปม่วงก่อนละกันนะงั้น
ป้องชื่อว่าอะไร
ก็ชื่อเดียวกันเลย
เนี่ยเดี๋ยวเจฝากคนดูเจไว้แล้วพี่ดาวต้องเล่นกับเจนะ
ฝากไว้กับใคร
ฝากไว้กับคนดู
ฝากไว้กับพี่ฝากไว้กันนี่ไม่ใช่เหรอ
ใครจะพูดว่าฝากไปทำพริกเกลือแหละ
อ้าว อะไรนะ
ใครจะพูดว่า
หมายถึงอะไร
ฝากไว้ทำพริกเกลือแหละ
บินอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเจบอกเลยโอเว่นแชทไง
ใช่ครับโดน3 วัน
ไม่คือตอนนี้เจซื้อรอพี่ก่อนพี่จะได้ไปเล่นกับเจ
เฮ้ยเราจะเล่นจริงไหม
จริง
กิฟล้อมาดิ
วันแรกก็เอาเลย จริงนะ
โหโหลคนที่ไหนอะ ครับ โหลครับ
โอละ
เขาไม่คุยกับพี่เหรอ
ครับไปครับ
รักนะเตง เขารักเตงมากที่สุดเลย
ติดปีกเหรอ
ในสามโลก พี่รักน้องเจเจที่สุดใน28โลก โรคเบาหวานความดันโลหิต
ฮะ แต่ว่า <laughs> พี่บอกแต่ว่าเราจะเล่นเรามันมีสี่คนใช่ไหมในตี้เราจะเล่นตัวบุดด้าอ้วนกันหมดเลยนะคะ
ใช่ ไม่เอากูไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอากูขอแบนบุตรอ้วน ขอแบน ขอแบนบุตรอ้วนไม่เล่น
ตีใครว่างมั่งอะ
นี่เจอยู่นี่เจอยู่นี่ เจอยู่นี่ เอา อยู่ไหน
บิดล้อบิดล้อบิดล้อ
ไม่ใช่พี่หลุดพี่หลุดพี่หลุด
บิดล้อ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 
พี่ไม่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
บิดล้อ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 
พี่ไม่ได้ผิด ไม่พี่ไม่เคยคิด ฟังนะพี่ไม่เคยคิด
อะไรนะ อะไรนะ
คือพี่ไม่เคยคิดในนี่ก็ได้ครับใน
ไม่เคยคิดว่า
TikTok ก็ได้ครับ
ไม่เคยคิดว่า
ไม่เคยคิดที่จะบิดคือพี่หลุดอยู่ๆพี่ก็หลุด
<laughs> มาเจเชื่อว่าพี่ดาบไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่นอนล่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
<laughs> เออเจอกัน
อะฮะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
อะไรนะทำไมทำตัวอย่างนั้นอ่ะ
หมายถึงว่าเจอกันในนั้นไง บินอะ
พี่หลอดก็เล่น เราจะเล่นเป็นตัวบุญดาอ้วนนะคือห้ามขำโอเคไหม
<laughs>
เอ้ย ขับรถไว้เราเป็นคนหล่อทำดีๆเราเป็นคนหน้าตาดี
พี่เป็นนางฟ้านะ
ดูเข้ากันดีนะสองคนนี้
พี่เป็นนางฟ้านะ
นางฟ้าไหนอะ
นางฟ้านางฟ้าติดปีก
อะไรอะ หลุด
โอ้
เหมือนหลุด
อะไรวะ วันแรกก็เอาซะเลยเนาะ
หน้ามันคือการกระชับมิตร
ใช่เหรอเป็นการกระชับมิตรเหรอ
ใช่
อย่างนี้ถ้าพี่โดนรอบหน้าพี่ก็โดนเพิ่มวันเหรอ
อะไรนะ
ถ้าพี่โดนรอบหน้าพี่ก็โดนเพิ่มวันเหรอ
ถูก อะไร
แล้วของเจโดนกี่วัน
เจไม่เคยโดนนะ
สักครั้งเลยนะ
เคยโดนช่องเก่าอ่ะ
อ๋ออันนี้ช่องใหม่เหรอ
ใช่ เคยโดนช่องเก่าแบบถาวรมาเลยอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยช่องพี่นับชื่ออะไรจีจะฝากไว้หน่อย
ในอยู่ในค่ายมั่วก็ชื่อเดียวกันเลย ชื่ออยู่ใน ชื่อเดียวกันกับ TikTok นะ เจไม่ได้ stream ใช่ป่ะตอนนั้น
ยังไม่ได้ stream หรอก นี่ก็เลย คนดูเจบางคนเขา แต่เขาอยากตามไปดู
ได้ครับได้ดูแชท ทุกคน3 วันนะโอเคป่ะอยู่ด้วยกันก่อนแล้วเราจะ soft ลงโอเคป่ะ คำเตือนครั้งแรกขึ้นมาแล้ว รอนะ ขอลบกันขอลบกัน แป๊บนึงนะครับทุกคน นี่ยังขึ้นมาอยู่ในเนี่ย เอาลิงก์ม่วงใส่ใน story ได้ใช่ไหมครับมันไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่เล่นอยู่ไหนพี่
ไม่รู้ save ยังไง
เองอ่ะ
อะไรนะครับ
เองอ่ะ
คืออะไรครับ
ต้องนะทุกคน
เอง
ฮะ
ไป ซื้อล้อเปล่า
พี่ผมไปไหนอะ
แป๊บนึงนะพี่ทำสไลด์อยู่แป๊บนึงนะ
ครับผม
อืม ผมแคปลงแล้วกันนะผมไม่รู้ลงยังไง
พี่รับซื้อล้อไหม
เอาตรงปะพี่มีเงินอยู่
อืม
1,600
<laughs>
ทุกคนผมลง story ใน TikTok แล้วนะไออะไรไอด้อมนั้นนะด้อม เวลาผมไลฟ์ใน TikTok จะได้บอกให้ ผมลงไปใน story แล้วนะ story TikTok
คนในแก๊งพี่มีใครเอาล้อไหม
เอาพี่จะไปหมุนเล่น เท่าไหร่
อะไรอ่ะ1.5 ล้าน
แพงเกินไม่เอาละ
แพงเกินเลยเราเขาขายราคานี้ พี่เบได้ล้อยัง โอเค ได้เท่าไหร่แล้วพี่เบ เดี๋ยวจะได้เก็บไว้ให้ พี่รับเล่นกันนะ
เล่นไงพี่เล่นนี่ไงไอ้นี่ก็เล่นโหดนะ
เล่นไหมเล่นไหม
ไอ้นี่เล่นโหดมาก
นี่
เล่นอะไรวะพี่
ดีโว
เล่นเดโว
พิมมี่ donate มา
ใช่
ผมกรี๊ดเดเวลาผมเล่นอะ
100 บาท support ครับน้อยกว่า 3
แต่ว่าคุยในเกมนะ
มาเด็ดเล่นมาละชาได้มา
เฮ้ยขอบคุณครับ
แต่เปิดไมค์ในเกมนะพี่นับ
เปิดยังไงเหรอ
มันต้องเป็นไมค์ auto ในเกม
<laughs> รู้สึก
เปิดไมค์ต่อ
รู้สึกไม่ค่อยอยากกดไมค์ auto เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> รู้สึกได้ว่าต้องแบบโวยวายกรี๊ดอ่ะ
ไม่มีใครกรี้หรอก
พี่อ่ะ
คือ
ในนี้พิมพ์ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ
พี่อ่ะ พี่อ่ะ
พี่อ่ะอืมตะละลักตักตัก
อะไรอ่ะ
นี่นะครับ
เบื่อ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  โอ้พี่ผมเบื่อนะ
ในนี้ไม่ต้องตกใจครับ เอางี้พาพี่ไปขายยาก่อนได้ปะ
เป็นไร อุ้ย
อ่ะ มา
ไม่ทำตัวอย่างนั้นวะ
พี่อยากนั่งรถเล่น เอาโอเคปะ
อุ้ยทำตัวอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมอ่ะเจ
อู้
คือจะบอกว่าขับรถไม่เก่ง
ไม่เจมีรถนั่งสามสี่ห้าหก
ไม่คือจะบอกว่าขับรถไม่เก่งใช่ปะ
มาดิ ได้ มาดิ
โอ้โหไม่เอาหรอกอันนี้ไม่รอดไม่เอา
ก็ไปด้วยกันหมดเนี่ยพี่ดาเป็นไรอ่ะ
ไปไหน หลอดไปไหนอะ
ไอ้ยาไง พี่หลอดไม่อยู่พี่หลอดอยากพัก
มันปรับยังไงขนาด ไว้ไม่ปรับชัวร์เลย
หลอดไปพักเหรอ หลอดไปพักเหรอ
ใช่
อ๋อ เจพี่ว่าเอารถคันนั้นไปดีกว่า
คันไหนเรามีกันสามคน
เดี๋ยวอุ้มก็ได้อุ้ม
ไม่ได้อุ้มทำงานดำได้ไง
ทำไมอะ ใครบอกว่าไม่ได้
มันไม่ได้ มันจะได้ได้ไงล่ะ
ใครบอก
ที่จริงใครใครเขานั่งอุ้มกันบ้าปะ
พี่ไง
โอ้พี่ไม่อุ้มใคร
<laughs>
พี่ไม่อุ้มใครพี่ดา
พี่นี่ไง
อะ
โอ้คันนี้มันไม่รอดอ่ะ ผมลงไปในนี่นะครับใน story TikTok แล้วนะครับ
มันจะไม่รอดได้ยังไงมัน อยู่ที่หลังพวงมาลัย
เอางี้เจเจขับโชว์พี่ไหมโอเคไหม
ไม่เอาอ่ะ
มีสาวเลยครับน้องเนี่ยน้องเนี่ย
นี่ไงเห็นไหมมันก็แรงอยู่ปะ
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
โอ้โหมันนั่งหกเลยนะพี่ดา
เราไปหาอะไรทำอย่างอื่นกันไหมที่ไม่ใช่แบบไปขายยาพี่ว่าดูดิดูดิดูดิพี่เลี้ยวแล้ว
เนี่ย ทำไมอ่ะ <laughs> พี่ไม่เลี้ยวอ่ะ
ไม่พี่เลี้ยวแล้วพี่เลี้ยวแล้วเมื่อกี้พี่หักหมดแล้ว
โอ้ขับรถเป็นปะวะ
เฮ้ย5 ทุ่มมี airdrop นะเจ
น่าจะไม่เล่นแล้วคนในแก๊งเจไปพักกันหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ โอ้โห พักไว้เนาะ
อ๋อไม่มีอะไรทำอ่ะ เล่นไปทำไมไอ้ดอก หญิงล้วนจะมีหรือเปล่าวะไม่รู้ หญิงล้วนจะมีให้ตีมาหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยพี่ดา <laughs> ขับรถเป็นไม่ใช่ น่ากลัวมาก
ดูเลี้ยวดิเอาเลี้ยวแล้วเนี่ย คือเชื่อว่าพี่เอียงตัวเองด้วยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เคยสมจริงเกินวะ
คือพี่เอียงตัวเองอ่ะคือแบบเอียงคอแทบเคล็ดอ่ะเอาพูดตรงๆเลย เนี่ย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 
<laughs>
ผมเพิ่งรู้จักเจวันนี้ เจเรารู้จักกันมากี่วันละ
หนึ่งวัน เยเซอร์ไม่ถึง
ถึงเหรอ
<laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงเอ้ย
เที่ยงเหรอ
พรุ่งนี้ตอนไหนวะ
บ่าย
บ่ายรู้จักกันหนึ่งวัน
หนึ่งวัน คนไทยสนิทกันเร็วเจี๊ยบ
คนไทยสนิทกันเร็วครับผม มันไม่เห็นมีอะไรต้องไม่สนิทกันถูกไหมพี่ดาบถ้าคนมัน
ใช่ครับ ถ้าว่ามันเคมีอะเนาะ
ถ้าคนมันจะรู้จักกันถูก
ถูกถูกถูก
คนมันจะเกิดมาเป็นพี่น้องกันยังไงมันก็อันนี้ถูก
ถูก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  เจอว่าเองพูดจามีสาระ
<laughs>
ก็วันเนี้ยแหละตอนเนี้ยแหละ
ใช่เจอยากเป็นน้องพี่ดาบเพราะว่าพี่ดาบอะชอบพูดเสียงหลง รั่วดี
ฮะ พูดว่าอะไรเหรอ
พูดเสียงหลงอะ เจชอบล้อคนพูดเสียงหลง
แต่พี่หลงหลงพี่หนูอะ เฮ้ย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 
<laughs> พี่ดาบเป็นปะเนี่ยเอ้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 ยโอเคโอเคโอเคกระเติกอะไรอ่ะ
อะไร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 ก่อนเดี๋ยวค่อยล้อเดี๋ยวค่อยล้อ
พี่ดาบเป็นไร
เดี๋ยวค่อยล้อเดี๋ยวค่อยล้อหนูก็เติร์กอะไร
พี่ดาบเป็นไร
เออว่าคนดูอันนี้มีย้อนหลังนะ ในทวิตมีย้อนหลังนะ
โอ้รถ
ไม่เองอะกระเติร์กอะไรพี่ยังไม่กระเติร์กเลย
สภาพรถ
เอง
ซ่อมไหม
เองลงเองรถลงรถลงรถลงรถ
อุ้ยพูดอะไรอ่ะค่อยๆพูดก็ได้มั้ง
นั่งข้างหลังนั่งข้างหลัง
ไม่ใครแย่งหรอก ไม่พี่รับซ่อมก่อนไหม
ไม่นั่งข้างหลังไงเวลาพี่ซ่อมรถอะใช่ป่ะเองจะได้ไม่ต้องขยับมานั่งไง
โอเค
ใช่ใช่ใช่ มีเดี๋ยวให้
งั้นน้องพี่นั่งเงียบเลยเนี่ย
TikTok เอ้ยเดี๋ยวให้ดับไปฮะ มันไม่ค่อยคุยกับใครอะ
พี่อยากเป็น introvert เหรอ เฮ้ยอะ
โอ้ introvert แบบสุด
introvert ใช่ไหม อันจะไปจะปะดาฟีดี
ๆบอเช่เลย
ลากินจังกินจัง
อีเกเฟ่
อีเยเป้
เนชิเกต้า
ไอชิเกดา
บอชาบอชาบะ
ฮอชิปะชิปะ
บอเช่เลย
ดาฟีดี ลากิจังกินจัง
ติดจริงอะเนี่ย
ทั้งวันอะ บอกเลยนะทั้งวัน
ที่นี่พูดแอปได้ครับที่นี่พูดแอปได้ ทวิตไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากอนาจารอย่างเดียวที่จะโดนบิน
อีเจเป้ ซีเกดา
ปกติ stream ในเนี้ยครับเป็นหลักแต่ว่าย้ายไปใน TikTok ครับเพราะว่าแบบคนเข้าถึงง่ายกว่าอะไรเงี้ยแต่ไปวันแรกก็บินเลย
ดีเจเป้ เดซีเกดา โอ้ยพี่ครับ บุกเลี้ยวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> เจเลิกได้ปะเลิกก่อนเอ้ย โหลอย่าขำอะไรขนาดนั้นสิ ฮัลโหลเขาไม่เชื่อว่าเรารู้จักกันครึ่งวัน <laughs> มันไม่มีใครเชื่อเลยเรารู้จักกันครึ่งวัน
หลงเกิน หลงเธอพอทนอะ
พอแล้วเอ้ย เสียงหลงพอเลย เฮ้ยเขาให้อันนี้พี่มาด้วยมันคืออะไร
ไหน
พี่เอางี้คือพี่ให้เราต้องให้คืนนะ พี่คิดว่ามันมีค่ากับพี่จัดเลย
อะไรเหรอ หึ
คือแบบมันมีลำแสงด้วย
ใช่เหรอ อาจจะเป็นอาจจะเป็นของมีค่าเพราะว่าตกปลาที่นี่ยากจัด อ๋อไม่สิ
ไม่เล่นแล้วครับหลอดไม่อยู่แล้วครับ
เจเพิ่งให้กาชาพี่หลอดไปเปิด
บอกว่าแล้วมีค่าจัด
เก็บไว้เก็บไว้ไว้ปิ้งกิน
ปิ้งอะไรแล้วครับ
ปิ้ง ปิ้ง
สรุป ขายยาไหมเนี่ย
คันนี้
ขนาด ขลัง
เกาไหมถึงไหม
ยังไม่มีเบอร์เลยครับ
ยิงเยเฟ่
แต่ชีเกต้า
อุ้ยพี่รับไม่ เลี้ยวอ่ะ
เบรกอยู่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 
โอเคโอเค เดี๋ยวทีเดี๋ยวที
ใช่แล้วคือตอนเนี้ยคือสิ่งที่พี่เข้าใจนะไอ้ตรงคือตอนเนี้ย
อืม
สิ่งที่มันไม่ค่อยมาคือมันเอาเวลาไปทุ่มเทกับที่อื่นถูกปะ
ที่อื่นใช่ใช่พี่
อืมก็เข้าใจเด็กเด็กมันมีที่จะไปแล้วอะพี่มันมีที่อื่นที่มัน
เออเข้าใจก็ไม่เป็นไรหรอก
มันดีกว่าพี่
มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่แต่ผมก็เตือนน้องไปแล้วพี่ถ้าสมมติว่าเออที่จุดนั้นแบบ พลาดมาแล้วไม่มีที่ไปก็ต้องเคว้งอะพี่ผมก็บอกไปแล้วว่าเคว้ง
อืม
ผมบอกไปแล้วถ้าตัดสินใจก็อย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบตัดสินใจพี่
เออ
เนี่ยครับผมโดนมันเทศทุกวันเลยเนี่ยพี่ไปเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ยมันมีล่าสภาเหรอ
มันเทศผมทุกรอบเลย
ใช่
เจ
แล้วน้องเด็กมันก็ไปแล้วก็ไม่ต้องไป
ใช่
แล้วอยู่ไหนรู้ไหม
หาอะไรทำ
ใช่ครับผมปล่อยเขาเลยผมบอกว่าเขาบอกว่าเขาเคยบอกหลาย
แล้วอยู่ไหน
เขาว่าจะถ่ายลงทวิตนะ
รอบแล้วว่าเขาอ่ะ มีที่ไปหลายที่ทั้งจะไปไดมอนด์เฮดอะไรก็
วันนี้เราไปกระทืบคนอื่นมาละ
เฮ้ยเอาดีนะไม่เห็นเลยเหรอ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เคยเล่นใช่
เดี๋ยวเราใส่ชุดนอกกัน
เคยเล่นกับพวกบางบอล
ไหนจุดอุ้ย ทำไมมีเจมันเหลือแค่ 58%
เคยแต่ ไม่ใช่ดับเบิลนะพี่
มีไอคนข้างหลังเรือ12%
ไอบอลไอบอลเหรออยู่กับพวกไอบอลเหรอไอบอลเห
<laughs>
ใช่
รอ
อย่ากลัวมากเลย
ทีนี้มันจะคนเราตอนไหนก็ได้แต่ผมแบบ
เพราะว่า แทงไปอยู่ดีแล้วมีดมันแตกอ่ะ
ทีเนี้ยมา
มันไม่มีแตกไม่ใช่เหรอมีแต่พังไม่ใช่เหรอ
อันนี้ผมเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะแล้วไปรับปากว่า
เออนั่นแหละ แต่ว่าถ้าซ่อมก็คือกลับมาใช้ใหม่ได้ใช่ไหม
ให้
ใช่ใช่แต่
มันไม่หายไปใช่ไหม
ถามพี่พี่เพิ่งมาวันที่สอง
ทีเนี้ยพอ
อืม
น่าใช่แหละแบบนั้นแหละ
<laughs>
มาปุ๊บมัน คือ มันหลายๆเรื่อง
แต่ไม้พี่บอกหนึ่งนะ
บวกสี่
นอกการตีนู่นนั่นแบบ
ของเจบวกสี่
ของพี่บอกหนึ่งนะ
มัน
เจเพิ่งติดบวกสี่
อืม
ใช่แล้วมันก็ตัดสินใจที่จะมานี่ผมก็บอกไปแล้วว่า แบบถ้าจะมามาได้นะแต่ว่า
จริงๆให้พี่ไปอันนี้ฟรี
พูดไปแล้วอะว่าจะช่วยเขาให้เต็ม
ไม่เอาไม่เอา
นี่อันนี้
ที่อะแต่สุดท้ายก็
รอบเดียว
ไม่เอาไม่เอา
ออกมา
น่าจะติดแหละมั้ง
หมายความว่า
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
มันมีเรื่องผลประโยชน์ด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อผลประโยชน์ด้วย
ใช่ใช่ผมก็บอกเตือนผมก็เตือนน้องทุกคน
ยังไม่ได้ใช้แหม
ผมก็บอกว่าโอกาสมันมีอยู่แล้วแค่คือ
เป็นพี่จะไม่เอาของน้อง
สิ่งที่พูดไปมันต้องทำไม่ได้พี่ถูกปะล่ะคนเราพูดไปแล้ว
พี่มีอะไรให้เจไหมล่ะ
ต้องทำตามสิ่งที่ตัวเองพูดได้อะบอกแล้วว่าจะช่วยเขาให้เต็มที่แต่สุดท้าย
พี่ก็ไม่มีอ่ะ
มี
ก็
มาดิเดินมาสิ
มีที่ไปใหม่ก็แบบเออมีเรื่องอะไรนิดเดียวก็ตัดสินใจออกเนี่ยคือผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะพี่
อืม
ขอบคุณนะ
เหมือนแบบว่า
ข้าวไข่เจียว
วันนี้เสือเราเพิ่มแค่สองคน
เหมือนเองพูดแบบว่าขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้องแบบ
มาเพิ่มมา
ที่เองพูด
พี่แต่ว่าเรียกผมว่าไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตกใจเลยคิดว่ามีเรื่องอะไรดุ้งจริงนะกูดุ้งจริง
ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลย
กำลังหา
ก็ตอน
ไม่ได้
ตังค์ส่งแกล้งอยู่
นี้ราคา
หมายความว่าอย่างไรอย่างนั้นหรอก
เหลือพี่ด้วย
ข้าวไข่เจียวเอาตรงมาพี่อะโคตรตั้งใจทำอะ
15 15 มีเพื่อนผมอีกหนึ่งแล้วก็เด็กเหลือพี่อีกสองครับเป็นสามรวมทั้งหมด18
ถ้ามันทำได้ที่ไหนพี่รับมั่ว
เอา
เอาให้เต็มเลยมันจะได้มาเต็ม
พี่ต้องตามคน20คนมาเพื่อเอาข้าวไข่เจียวให้เองกิน
เพราะว่า ไอ้กิจกรรม
เขาใช่หรอมันเป็นข้อสวัสดิการสินะ
เร็วนี้อาจจะมีแบบงานลงอะไรมาไม่รู้เห็นสภาเขาบอกอะ
ใช่
ไม่มีแต่ว่า
เขาลองทำอยู่
แต่ความตั้งใจของพี่เจกินเลยกัน
เขตราคาเป็นแก๊งอย่างที่คุยเลย
เออเอาอีกไหมล่ะ
อุ้ย
เออ
พอแล้ว
ไอ้
แก๊งใส่เยอะ
จะสั่ง
ทำไมมันเป็นอัน
สุดเลย
ไว้พี่
ไม่แต่ผม
ยาวๆอ่ะเหมือน
โอ้ยมันเป็นไอ
ชอบนะพี่แก๊ง
รองเท้า
เนี่ย
นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือแบบตีมันตี
แตะอะ
ไม่ชอบนะ
เรื่อยๆอ่ะ ตีเรื่อยๆแต่ถึงแพ้มึงก็ไม่หยุดอ่ะแต่ก็ตีต่อของทำมาไว้เล่นอ่ะโคตรชอบเลยแก๊งเฟียน
พูดว่าอะไรนะ
ใช่ใช่
เหมือน
เหมือนรองเท้าแตะอันยาว
พี่ มันเป็นปัญหาที่แบบเล็กน้อยมากเลยนะพี่คือแบบตัวเองแบบ คือมุมนึงคือเขาก็ไม่รู้อะไรเขารู้แค่
รองเท้าตาช้างอ่ะ
story ถ้าในมุมน้องผมนะ
อีเกเฟ่เดชิเกตาโบชาบาชาบา
เฮ้ย อึ๊บ
บาเซเล
อึ๊บ
ลังกิงกังกิงกังเอเกเจ
ก็ขี่ก็ ไป
เดเซเกตา
เอสเตล่า
เอไซวาทาบา
สปาลาเปริ
บาเซเล ลังกิงกังกิงกังตึ๊ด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 
ลากิกะกิกะยาบะ
มันชื่อสา
ตึ๊ดตึ๊ด
ตึ๊ดตึ๊ด
พี่ห้าแล้ว
ตึ๊ด
ตึ๊ด
เนี่ย
ตึ๊ด
ตึ๊ดตึ๊ด
เพื่อน
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ดเออพอละ
จะไปให้คนน่าจะไป อะไร
มีมาเป็นช่วงๆเนาะ
เออไม่เป็นไรเผื่อวันไหนก็อยากกลับมาให้เขากลับมาเลย ออกมายังหรือว่าไม่กลับมาแล้ว
คือผมเป็นแบบนี้พี่คนที่อยู่กับผมอะผมบอกไปแล้วว่า
ไม่เราว่าเราห่างกันบ้างดีกว่าเนาะพี่ว่ามัน
ทำไม
ถ้าสมมุติว่า
เหนื่อยอะ
มีที่ไปแล้วอะก็แค่บอกตรงๆแต่ถ้าสมมติ
พี่เป็นไร
ไม่พี่ขำ
ว่า
พี่เหนื่อยไร
เหนื่อย
ก็ต้องเขวอะพี่
ขำอะไรไม่เห็นมีอะไร
อ๋อ
ผมก็
ตลก
เออ
ใช่เหรอ
ไม่ได้รับกลับมา
ถ้าพี่
พี่ก็ว่าพี่ก็ไม่ขำนะ
ถ้าพี่เหนื่อยพี่ท้อให้พี่มองดูหน้า
ถ้ากลับมาก็
หน้าลิง
ต้องคุยกันคุยกันยาวหน่อย
พี่ว่าพี่ลองเปิดหน้าไอ้พุดด้าอ้วนที่พี่หลอดส่งให้พี่ดูอะ
สุดท้ายแล้วถ้าคนไปทำแล้วอะพี่สุดท้าย ถ้าสมมติว่า
แล้วพี่ดูหน้าเจในเนี่ยนะพี่ว่าเหมือนกันวะ
กลับไปอยู่ในเดิมเนี่ยสุดท้ายพวก มันเป็นพวกผมไอพี่ที่ต้องเสียใจอะพี่เข้าใจใช่ไหม
เนี่ย
อ่าเข้าใจ
ใช่พี่ผมก็เลยพูดคำขาดไปแล้วครับ
พี่เปิดอยู่พี่เปิดอยู่ พี่เปิดอยู่พี่เปิดอยู่
พี่ดู พี่ลองเปิดดูอ่ะ
แล้วตอนนี้
พี่เปิดอยู่พี่เปิดอยู่
มันไปแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้วพี่
รอมาออกแก๊งคนนี้พี่
พี่เห็นเหลืองๆอะไรไม่รู้เนี่ยเหลือง
ออกพรุ่งนี้ออกพรุ่งนี้
ไอ้เกิร์ที่ฝากเองมาอยู่พี่บาเลใช่ปะ
ไม่มีนะ
ๆสวัสดีวันจันทร์ Happy Monday โชคดีร่ำรวย สุขภาพดีมีความสุข
ไม่เอาไปทำว่าเจเจเลยพวกพี่อะเจอกันวันเดียวจริงป่ะ
ใคร
พี่สองคนอะ
กับใคร
มึงรีบเต็ม
กับพี่หลอดอะ
ใช่เจอวันเดียว
เพราะว่ามันอาจจะมีกิจกรรมที่มันต้องควรใช้คนนะ
คนไหมอะ
ก็
พี่คิดว่าไง
คือผมรอ
แบบ
เคลียร์ตัวเอง
คิดว่าพี่หลอดเป็นคนยังไง
จะมีเด็กจากทะเลอีกแล้วก็
พรุ่งนี้ใช่ปะ
รั่ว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 เจอพี่มึนๆไปกันอะ
เร็วๆนี้
เดี๋ยวครับน้อง
รออะไรอย่างรั่วเลย
ครับน้องชาย
มัน
อะไรก็มาอุดไม่อยู่
พาสปอร์ตอะไรครบหมดแล้วพวกนั้นอะ
จะพูดผิดละ
อ๋อเออ
หลังสอบ
เดี๋ยวก่อน
เออ
ไปดิปะ
คนออน
เฮ้ยยังไงน้องพี่
คนออนจริงๆมันก็น้อยอะก็ค่อนข้างเครียดพี่แต่ว่าก็ได้อยู่
ไม่มึงต้องวางพื้นฐานแก๊งมึงให้ดีๆมึงต้องวางพื้นฐานเรื่องคนมา
ไอเซฟไปไหนอะ
นี่คือรถอะไร พี่ดาไอติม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 
ไอติมไอเจ
ขอซื้อไอติม
แลกกันไหมแลกกันไหมคันนี้กับ
แลก
R8
แลกกันไหม
เอาแลก
หัวใจเธออยากสนอง กันแล้วแต่
มันคือรถอะไรโรตลอยเหรอขอลอง
เนี่ย รถสลอยได้พี่ดามรอคันนี้เลย
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
รักกันไหม
ช่วยกันดิไม่ใช่แยกแตกแยกไม่ได้ อย่างพี่อย่างเงี้ยอะ
ไหนแลกกันอ่ะไหนแลกกันอ่ะ
รถพัสดุเอ้ย
เอ้ย
ไปไปไป
เขาส่ง
มันเปิดข้างหลังได้ไหมไหนไปดิไปดิเอาไปเลยไปเลย
เอ้ย อะ
ได้ไปไปเซ็น
พี่ดา
ไปเซ็น
ว่าไงพี่อยู่หลังรถ
เอาไว้ขึ้นหลังรถได้เหรอเออ
มันกด F ขึ้นได้ปะ
เอ้ยนี่เออขึ้นบนรถสินี่
เฮ้ยขึ้นหลังรถได้เลยเจ
ไปดิไปดิขึ้นมาขึ้นหลังรถได้เหรอ
ใช่เหรอ
กด F อะ
ใช่แต่น่ากลัวจัง
กด F
เปียวเปียว
ไอ้เหี้ย
โทษเลยวะ
ขนเด็กไปขาย
ชวนเพื่อนมาหาเพื่อนเอาพี่เจขึ้นมา
พี่ดามองอะไร
พี่มองเองอยู่
กูอยากรู้ว่าข้างหลั
มองอะไรวะ
เออเดี๋ยวกูไปขึ้นด้านหลังครับ
พี่ครับมีใครสั่งพัสดุไหมครับ
พัสดุมาเพ่เพ่แล้วเพ่ พี่ฮะพัสดุมาเพ่ บ้านอยู่ไหนอะเพ่
120 บาทครับผม
เจไม่น่ากินพี่เหรอ
120 บาทครับผม
ไหนตรงไหนมีคนเยอะ
ไปไม่ได้แล้วครับพี่เรายางแตกครับพี่
รถ
ตรงไหนมี
บ้านอยู่ไหนอะเพ่ผมอยู่สี่แยกแล้วเพ่
คนเยอะ
ที่บ้านอยู่ไหนเพ่
ตรงไหนมีคนเยอะวะจะได้ไปตรงนั้น
จุก เลย
โอ้
ไม่รู้อะ
จะถึงก็ต้องกูไปเรเวลจะถึงวันไหนวะเนี่ย
ถึงเพื่อนถึง
ไอเจพี่ว่า
ฮัลโหลครับพี่เจเจฮะ
สองคนหน้าเขาบอกขนเด็กว่าขนเองแน่เลย
อะไรนะ
เขาบอกว่าขนเด็ก
คนเด็ก
เลยเขาไม่ถึงขนหนูปะ
คนเด็กอะ เด็กมีขนเหรอ
ฮะ โอ้โห
เฮ้ยดำขับดีๆหน่อยดิดำ
ใจเย็นดิตามเลนเดี๋ยวเพื่อน
โอ้ขูดเลยนะ
ไม่ขูดเพื่อน
เจไม่เคยเห็นนะแถวบ้านเจเด็กแถวบ้านเจยังไม่มีคนขาคนแขนอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> แต่กูคิดดีไม่ได้เลยวะ เมื่อข้างหลังได้ยินแล้วว่าไอ้เซน
ทำไมจะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอครับพวกผมโลเพ
นี่ มันมีเทอร์โบอะคันเนี้ย
เหนื่อยอะ
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไร
พี่หายใจแรง
ใช่เหรอ
เออพี่หอบเป็นหอบ
เอออาจจะ
เพื่อนนั่นก็เปิดเพลง Thunder Express อ่ะ
เป็นหอบ
เป็นหอบ โอ้ยพอเถอะนะ
พี่ดาวอยู่ตามตัวหาดิ
หนึ่งสองสาม
ตั้ม
กูโดน กลับมารับด้วยนะ อย่างปั่น โอ้ย
ตามลงทำไมเนี่ยรถยิ่งอืดๆอยู่
ไม่พี่โดน เตะ
ใครเตะ
ไป
พี่โดนเตะลงรถเมื่อกี้หนึ่งสองสาม
กูลำบากเขาอะมึงพาเขาไปส่งที่เดิมเลยว่ะดำ
อ้าว พี่ลองหันมามองข้างๆดู
คนเรามาครึ่งทางแล้วเว้ย
มึงพาเขาไปส่งหน่อย
ไม่ได้ย้อนกลับไปก็ไม่ได้ เลเวลอยู่ใกล้ๆไป
ดาบเห็นเจไหม
ข้างในมันมีอะไรวะ
พี่ดาบ
เห็นเห็นพี่เห็นหัวอยู่
พี่ดาบเห็นเจเปล่า
เห็นเห็นแอบยิ้มอยู่อะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยอะ
มันบู๊ได้วะน้องเนี่ยบู๊ได้วะไอ้เซน
มีความสุขแล้วทำงานวันแรก
ไปนะเพื่อน
โอ้ยปวดหัวปวดหัวมาก
เฮ้ยไอ้ดำมึงวางใบที่บ้านดีๆหน่อยดิ ใบนี่นะเว้ยจัดส่งนะเว้ย
ได้เพื่อน
วางนี่หน่อยเพื่อนเดี๋ยว
ปวดหัวมาก
ไอ้นี่
น้ำตาแตก
มันขาดมันฉีก
สาระวันเนี้ย มีย้อนหลังนะครับในทวิตมีย้อนหลังนะกดเข้าไปในโปรไฟล์ได้เลยเดี๋ยวลงแล้วผมเปิดย้อนหลังให้ ฮัลโหลมีใครเข้าห้องน้ำไหมครับ ฮัลโหลครับ
ไอ้เหี้ยรถวิ่งอยู่ 60 ไมล์
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเกียร์ห้าแล้วเนี่ยมา60แล้วมา
ฮะ คืออะไรอ่ะ
อีเจเป้
ฮัลโหลเจพี่หลุดเหรอ
ไอจีเปล่า
ฮัลโหลเจ ฮัลโหลเจเจ
กูอยากเป็นในคันนั้นมากเลยอะ
พี่นับ
ว่าไงได้ยินไหมเนี่ย
กินเหล้า
พี่นับ
ว่าไงได้ยินไหม ทำไมผมถือโทรศัพท์ก็ไม่ได้ด้วยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรนักหนาวะวันเนี้ยชีวิต